มาทางเข้าหน่อยมันลงแล้ว
เฮีย มันจริงๆแม่งต้อง รถไฟฟ้าว่ะ
เยอะ
ล่วงมาล่วงรถอ่ะมึงล่วงรถอ่ะเอาดิเอาดิ
ไอ้บ๊อบมึงล็อกรถนะไอ้สัตว์บ๊อบปลดล็อกรถบ๊อบปลดล็อกรถ
กดไม่ได้พี่ถ้ามันยิงเรา
ตายนะไม่ตายนะ
บ้านอาจารย์
ไม่ตาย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 
อันนี้ชิดยิงเทล่านี้
แม่งเหี้ย
ไอชิดวิ่ง
ล็อกรถล็อกรถล็อกรถ
ผมล็อกอยู่แล้วพี่มันได้ปลดเลย
เดี๋ยวเข้าไปม่วงเดี๋ยวเข้าไปม่วงเยอะ
ทุกเพื่อนดี
เพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย เฮ้ยคนเดียวเองรีเพื่อนหน่อย เพื่อนตายไหมจัสตินเด้งหน่อย
ชุบชุบชุบ
ชุบจัสตินนะครับ
ชุบ
ขาสั้นนะผมขาสั้นนะ
ชุบใคร
มึงขาสั้นแหละขาสั้นแหละใครอ่ะ
ชุบขาสั้นแล้วเหรอใครชุบขาสั้นวะโอเคโอเคกูแคนเซิลให้เดี๋ยวหัวทองหัวทองไม่ได้ชุบ
ชุบยัง
ยังชุบหัวทองให้หน่อย
ชุบขายาวแล้ว
ตลอยิงนะตลอยิงนะ
ชุบไปมิวแล้ว
ออกเลยครับออกเลย
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
ดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงมาแล้ว
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ไปดิ
น้องไอ้เหี้ยกูขวาง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม้มันลันพี่ไม้มันลันใช่ไหมล่ะ แจ็คไปไหนแจ็คอะ
แจ็คหายไปเลยว่ะ
แจ็ค
หายไม่เจอว่ะ หายไหนวะแจ็คอะ หายไม่เจอว่ะ
เวลาสามารถเวลาคุกไหมเหรอพี่
บักลี่อยู่อู่กลางเมือง4 คันเลยนะ
เอ้ยใครเห็นไอ้แจ็คบ้างวะไอ้แจ็คมันไปไหนแล้ววะ
ไอ้แจ็คอยู่ไอ้นี่อยู่ข้างหลัง
ยังไม่ติดวอลเลยหรือเปล่าครับพี่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดฮะ
อยู่ในคุกแล้วเหรอ
ไม่อยู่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  อยู่แถวนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละบ๊อบอยู่ตรงนั้นแหละที่มันตีนั่นแหละ โอ้ย
อุ้ยแล้วร้องทำไม
ที่ไหนวะ
เขายังไม่
ใช่อะไรคันอะไรคันอากาศกูไม่รู้ บ๊อบมันอยู่
สี่กลับมาไททานตามอยู่นะ แอตตัน
โน่นจะพัง
ตำรวจ2 คัน
พัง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 จะพังแล้ว
จะไปพวกแน่นอนน้อง
ต้องห่วงนี้แหละไอ้เหี้ยมาดิ ลงดิสัตว์ลงดิ
เอ้ยพี่รถสี่มันเพิ่งซ่อมเสร็จนะ
เคสอุ้มไหมครับ
เยอะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบพี่คาราหน่อย
เลยนะเลยนะเจอเลยนะ
ชุบพี่คารา
พี่คาราตายพี่คาราตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
เมื่อกี้นี้ถ้าหัวถึงไม้หัวถึงเอ้ยไม้ถึงหัวแล้วแม่งตาย
โอ้โหโดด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 
ใครอยู่ในรถก็ขับออกไปเลย
200 โลมาละ
200 โล
แจ็คอยู่ไหนวะ
ของจริงของจริง
แต่ตอนนี้อยู่ไหนกัน
คืนแล้วคืนแล้วพี่เปาคืนแล้ว
บอกพี่บอกมารับแจ็คหน่อยพี่หน้าบ้าน
ได้กำลังไป
ตะบอบนี่หน้าบ้านเลย
ไหนหน้าบ้านอยู่ไหน
บ้านเลยพี่หน้าบ้านเลย
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ไม่ได้ใจน้อง
กูไปไหนมาเฮีย
กูตายอยู่ในพุ่มไอ้สัตว์
สัตว์เอ้ย โคตรเยอะ ต้องเล่นไฟไล่กับแม่ไปหน่อย
ได้แนบ แม็กน้อยเฮีย
บอกให้เพื่อนมันมาไวๆหน่อย
มันอยู่
เพื่อนไหนเพื่อนไหน เพื่อนไหนเรามีอยู่10 กว่าคนพี่ที่บ้านนะเมื่อกี้ เรานับกันอยู่มี10 กว่าคนเพื่อนไหน
ไปเล่นอยู่กลางสี่คันเลยเหรอ
เดี๋ยวไปปวดให้มีเวลาคุก
ตาย
ตายเนี่ย ตายแล้ว
กูแตกไอ้เหี้ยแม่งตีกูอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งตีกูอีกแล้วไอ้เหี้
ยมาเจ๊บอกฮะโดนยิงกันเหี้ย
ไปตามเล่าดิบ๊อบเพื่อนเอาดิรอบดิ3 คนพอเพื่อน ผมจัดให้อีโม
ต่อให้3 ล้อน่ะ
มีไม้เป็นพี่เปามีมีดเป็นกูแล้วมีปืนเป็นมึงมันจะไปแย่จะไปแพ้อะไรวะเพื่อน
จริง เหี้ย
โอเค
เนี่ยถามไปไหนอ่ะ
แต่เราไม่มียากันเลยนะกูไม่มียากัน
กูมีคนหนึ่ง
ไปไหนแล้วที่เจอตอนแรก
จะอยู่ที่อู่กลางเมืองครับพี่
กูไม่ได้ให้มึงอยู่แล้วกูแค่บอกว่ากูมี
ไม่มีแล้วไปดูแล้ว
ตำรวจตามมาข้างหลัง
ตีมาไหมครับพี่ในหอไปอยู่ตัวนึง
มันไปไหนแล้วมีใครเจอปะ
ครับตีเลยครับตีเลยครับตีเลย
พี่เปาสั่งหน่อยนะพี่สั่งหน่อยบอยผมไม่บอก
กลางไม่มีนะ
กลางไม่มีใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สั่งหน่อยพี่สั่งหน่อยมันทำอะไรไม่เป็นพี่พวกธนาคารอ่ะมันโง่พี่
ไม่เอาไงต่อเดี๋ยวเอาไงต่อเนี่ยเอาไงต่อเนี่ย
สั่งพี่
ผมให้พี่สั่งพี่ไม่ได้ถามพี่
จบ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะตีว่าไงนะ
เดี๋ยวไปเช็คบ้าน
สั่งหน่อยพี่สั่งหน่อย
เดี๋ยวไปเช็คบ้านมันให้
แก๊งไหนก็ได้
เช็คบ้านเลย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 
สวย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 พี่เหมาะจริง
ไปไง
ตามอยู่แถว
เยอะเยอะเยอะจริง ทรงได้เอาเรียกทรงมีเอาเรียกทรงมีแบบเนี้ย
ทรงได้ทรงดีทรงดี
ตอนนี้เราเป็นมนุษย์เกือบทั้งแก๊งแล้วใช่ไหม
ใช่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 ทำต่อไปไว้ทำดีแล้วเว้ย
นี่
เหลือง3,000 เอาพับเหลือมีพวกมา3 คันนะสปาร์คลี่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
เก็บมาดิ
นี่
ตาฟ้าพี่สี่คันละ
เฮ้ยแอตตันใครอ่ะสีขาวอ่ะใช่พวกเราปะ
ไม่ใช่ติน
ไม่ใช่ตินนะ
ที่หน้าผม
โอเคโอเค
คานนะตินขับไทยคาน
งั้นขอลอง
จานจานนี่จานนี่จาน
เอาเวทที่บ้านไม่มีนะเดี๋ยวยาไปดูสปารี่ให้
เออดีมากเช็คทำต่อไปไว้
บอกเช็คเป็นตั๊กแตนหน่อยไปเป็นตั๊กแตนบนนี่
ไปแต่เช็ค
เช็คเป็นตั๊กแตนหน่อยเช็ค
ได้
ตั๊กแตนพอหน่อย
เช็คบ้านหน่อยสั่งเช็คบ้านหน่อยสั่งเช็คบ้านหน่อย
หรือเปล่าพี่
สั่งแมงปอแมงปอตั๊กแตนแมงปอเหมือนกันนั่นแหละ ไอ้แจ็คมันเป็นแมงปอมันไม่ใช่ตั๊กแตนไอ้แจ็ค
ไอ้สัสแรง
สปารี่กับซาเวทไม่มีใครเลยทั้งสองหลัง
บอกเช็คบ้านซาเวทหน่อยพี่สั่งหน่อยเราหน่อยพี่เช็คบ้านซาเวทเช็คบ้านสปาร์คลี่หน่อย
ไอ้เช็ค
บ้านไม่ขึ้นบ้านไม่ขึ้นโดนบ้านไม่ขึ้นโดน
เอ้ยบ๊อบเข้าไปเติมกระสุนที่บ้านหน่อยบ๊อบ
เช็คแล้วพี่เช็คแล้ว
เราไป
บ้านคนเดิน
บ้านไม่ขึ้นหลังบ้านไม่ขึ้นนะหลังบ้านไม่ขึ้นโอเคโอเคอยู่ไกลนะเดี๋ยวตำรวจกำลังไป
เพื่อนปืน
ที่คนสั่งเขาไม่หยุดพูดกันนะเวลาคนเขาเป็นคนสั่งเนี่ยเขาไม่มีการหยุดพูดนะพี่
เช็คเป็นไงบ้างว่าบ้านสปาร์คลี่กับซาเวทอ่ะเช็ค
ไม่เช็คเคสอุ้มก่อนพี่
โล่งจัด
พี่จัดความสำคัญสิโอ้เฮ้ยเยอะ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 
ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ยมีพันถ้าไม่ได้พูดมึงกูคงแย่ถ้าไม่ได้พูดมึงกูคงแย่
เหี้ยเปรี้ยว
อะไรปะน่าจะ
เดี๋ยวกู cancel อ่ะเฮียกระจอก
ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ข้างบ้านไมเคิลใช่ปะล่าสุดตลอมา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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ในเข้าบ้านนะพี่ในเข้าบ้านนะต่อไล่
โอเคเลยครับ
จ่ายไปแล้ว
พอแล้ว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 
มาเพิ่งมา
ไอ้เต๋อโดนยึดมาเชนะ
เต๋อโดนเหรอ
พี่เปาพี่ไม่สั่งเลยอ่ะพี่โอ้
ก็บอกมันแล้วว่าแต่มันระวังมันแม่งเข้านี่ไง
พี่ต้องเด็ดขาดดิ
หมู่บ้านมันเอง
บอกมันแล้ว
โอเค
อะไรนะ
บ้านไมเคิลมันเยอะนะ
ตอนไหนอ่ะ
อันนี้เบิกมานะคุณนะ
แก๊งไหนอ่ะแก๊งไหนอ่ะอยู่บ้าน
ปักลี่ปักลี่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พูดพี่พูดว่าเต๋ยเต๋ยพอแล้วเต๋ยมันจะฟังพี่เหรอพี่ผมถามจริง เขาพี่เปาพี่
อะไรนะ
พี่ว่าเต๋ยเต๋ยเต๋ยพอแล้วตำรวจมาแล้วเต๋ยพอแล้วเต๋ยมันจะฟังพี่ไหมพี่ว่า
เดี๋ยวพี่ซ้อมก่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไอ้แจ็คถามว่า
เพื่อนหน่อยบอกเพื่อนชุบหน่อยบอกเพื่อนชุบหน่อยชุบจานพริกหน่อย
ไอ้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
จานพริกนอนตายอยู่หน้ารถ
ไอ้กูชุบเองกูลงชุบเอง
มันชุบแล้วพี่จะโอ้ย
ไม่มันชุบแล้วไอ้ตีเราที่เต้นอันนี้ตอนนี้ไอ้ตีถามว่าจะทำอะไรต่อเอาไงจะเอายังไง
ทอดไข่ดาว
แจ็ค
ทอดไข่เจียวทำกับข้าวอ่ะ
ทอดไข่ดาวเอาพี่เป็นคนสั่งพี่ก็ต้องพูดสิพี่จะมาถามผมทำไมล่ะพี่
ก็มาถามมึงอ่ะ
พี่ก็พูดเลยว่าพี่เป็นคนสั่งวันนี้พี่เป็นคนสั่งการ ตีฟังกูพูดไปพี่ตีฟังกูอ่ะตีฟังกูอ่ะเร็ว
เอ้ยตีอยู่ไหนวะ
มึงฟังกูนะ
หน้าโบสถ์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 ไฟใหญ่
หน้าโบสถ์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 ก่อนเลยหน้าโบสถ์ก่อนเลยมึงฟังกูนะตีใจเย็นๆตีใจเย็นๆมึงต้องใจเย็นๆไว้ตีมึงใจเย็นๆฟังกูแค่นั้นแหละ
ไอ้แจ็คสั่งให้มึงบอกใช่ไหมไอ้สัตว์
ถูกสวยสวยแล้วพี่สวยแล้วต้องอีก
กูพูดเองไอ้สัตว์กูพูดเองไม่มีใครสั่งกูทั้งนั้นกูพูดเอง
สวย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 
คนอย่างมึงอะไม่มีปัญญาพูดหรอกเปามึงจำกูไว้นะ
ผ่าน
มันบอกว่า
มันพังแล้ว
คมบ้าคมบ้าคมบ้า
มันด่าพี่อะ
คมบ้าแตกหนึ่งคมบ้าเหี้ย
โอ้รออยู่
มันด่าพี่อ่ะมันด่าพี่ไม่คนอย่างมึงไม่เป็นยาพูดอ่ะแจ็คสั่งมึงใช่ไหมเสียจัดเลยเหี้ย
ตำรวจไม่อยู่แล้วเล่นนี้ตำรวจไม่อยู่แล้วเล่นนี้
พี่บอกเดี๋ยวมันไม่เกี่ยวเลยว่าใครจะสั่งมันอยู่ที่คนฟังอาจจะฟังไหม
อะไรพี่ในกลับบ้านนะ
แค่นั้นเอง
อะไรนะอะไรนะขออีกรอบ
มันไม่เกี่ยวว่าใครสั่งมันเกี่ยวว่าที่คนจะฟังไหม
มันไม่เกี่ยวว่าใครสั่งหรอกไอ้สัตว์มันเกี่ยวที่มึงจะฟังไหมไอ้เหี้ย
เออสวย
ข้างรถเขาไม่ได้ยินพี่
ไอ้ตีไม่ได้ยินตีลงรถพอดีสัตว์เฮ้ยเสียช็อตกูเลยเดี๋ยวขอโฟกัสตรงนี้ก่อน
บอกเพื่อนโดนร้านหรู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยพี่เปาพี่เป็นอะไรอ่ะพี่ทำไมไม่บอกเพื่อนอ่ะ
หรูโดนเยอะโดนเยอะหรู
พี่เป็นอะไรอ่ะ
หรูโดนแล้ว
คนหนูคนหนูในร้านเสื้อผ้าเลยในร้านเสื้อผ้าเลยในร้านเสื้อผ้าเลย
เขียวกูจะเข้าโอ้โหไอ้บ๊อบมันเข้าจริงไม่ได้
อยู่ในร้านเสื้อผ้าเลยกูอยู่ในร้านเสื้อผ้าเลย
ลงรถตีกะ
ร้านเสื้อผ้าด่วนเลยร้านเสื้อผ้าด่วนเลยร้านเสื้อผ้าด่วนเลย
โอเคไม่ต้องยิงกูหรอกลงเองไปละไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะปั๊มอะไรวะไอ้เหี้ยรถก็จอดแล้วว่าไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเหี้ยปั๊มอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ปั๊มโดนคนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนมุม
ไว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 คนเดียวดิแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
เขามาแล้วครับเขามา
ขับมาข้างนอกนะ
เหี้ยเหี้ย
เพื่อนยังชุบเพื่อนยัง
อยู่ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
เราคนเยอะกว่าเราลุมหน้าหลังห้องโก
ไหวหน้าหลังของโกไป
เยอะเกินไม่ต้องเยอะเกินใจเย็น
ระวังนั้น
หน้าหลังพอหน้าหลังพอ
ข้างนอกเข้ามาเสริมนะ
ไปเติมข้างหน้าหน่อยไปเติมข้างหน้าหน่อย
ไปเล่นข้างนอก
เอ้ย เหี้ยชีวิตโดนคนอุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิสัตว์กูได้ละ กูได้ละ นี่อย่ามาถึงหัว นี่อย่าไปถึงหัว นี่อุ้ย นี่อย่าไปถึงหัว
เออชนเลยชนเลยชนเลย
นี่อย่าไปถึงหัว
ไปเลยไปเลยไปให้คาไว้อย่างเงี้ย
นี่อย่าไปถึงหัว
จะลงแล้วครับ
เหี้ยสัตว์ไม่ไหวสัตว์เปลี่ยนสอง
เอาดี
ออกไปเล่นข้างนอกนะ
ๆลงได้ไหมครับเนี่ย
อีบอกคนไม่พร้อมเล่นแล้วแหล่แล้วมึงอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์หัวไม่ตายสักหัวเลยเหี้ยตีหัวเหี้ยไม่ตายสักหัวเลย
พี่อมเล่นไปพี่อมตีไป
ครับ
ตีหัว ตีหัวไม่แตะสักหัว
ขึ้นมาคนนึง
คุณบ๊อบ
พี่จีมอยู่คันนี้แล้วพี่
กูไม่มีวอยสัตว์
โอเค
ไอ้จีรอเดี๋ยวกูไม่ให้เขาเอารถ
พี่ล็อกรถใช่ไหม
ล็อก
มาบอกกี้
บอมเอาฟิวไปได้ปะ
เชื่อเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยแจ็คก็แบบไม่ต้องมาชุบด้วยเพราะว่าถ้ามันไม่บั๊มผมอะเขาร้านได้ฟรีๆแล้วไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีมาบั๊ม กูแล้วปวดหัวเลยสัส
ไอ้ปื้มมึงทำอะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
ให้แม่งเอารถ
กูยิงให้เปล่า ไอ้ปื๊ด
รอเดี๋ยวไอ้จี
ใครยิงกูวะ
ขึ้นมาดิ กูรับแล้วกูรับ
กูยิงไปงั้นแต่กระสุนเยอะ
กูเหนื่อยว่ะกูเหนื่อยว่ะเปื้อ
เอาลูกค้ากูไปไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ยยังไม่ได้ขายอะไรเลยละชิ้นพี่อ่ะแม่งไปหมดละ ไอ้พวกเหี้ยนี่มาดูแต่ไม่ซื้อไง
พี่เล่นอะไร
เนื้อหมดยังเนื้อหมดยังขอหน่อย1143 1143
จีหายไปไหนมาเพื่อนจี
อยู่ตลอดกูไม่มีบอย
อ๋อโอเคโอเคโอเค